สวัสดีครับ วันนี้มีอัปเดตสั้นๆ แต่น่าสนใจมากครับ เพราะก่อนหน้านี้มีข่าวลือว่า iPhone 12 จะมาพร้อมกับสายไลท์นิ่งแบบใหม่ ที่เป็นสายแบบถัก สวย ทน แข็งแรงกว่าเดิม แล้วข่าวก็เงียบไปครับ ล่าสุดมีภาพหลุดสายรุ่นใหม่แบบถักนี้ออกมาให้เห็นแล้วครับ ซึ่งดูจากรูปตัวสายก็ดูดีทีเดียวครับ อย่างไรก็ตามจุดต่อตรงสายกับหัวทั้งสองด้าน ก็ยังไม่มีอะไรหุ้มช่วงรอยต่อเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งเพื่อนๆหลายคนก็บ่นกันว่าจุดเชื่อมต่อแบบนี้ขาดง่าย เราก็คงต้องมาดูกันครับ ว่าสายรุ่นใหม่จะดีไซน์ให้แข็งแรงหรือเปล่า และถ้าเป็นสายรุ่นนี้มาแบบนี้จริงๆ ก็มีการยืนยันอีกเรื่องว่า iPhone 12 จะยังคงใช้พอร์ต Lightning เหมือนเดิม ยังไม่เปลี่ยนเป็น USB-C ครับ เพื่อนๆดูรูปแล้วดูดีไซน์แล้ว คิดยังไงกับสายรุ่นใหม่นี้บ้างครับ ชอบสายแบบใหม่นี้กันไหม คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ